อันนี้ส่วนผสมพวกนี้สิซอยดับคาวให้กับปลาครับ แล้วก็พวกใส่กับใบโหระพาจักหน่อยครับพี่น้องครับ คนเลยครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเฮาก็ลุยเลยครับ บัดทีนี้ สุดยอดครับ สวัสดีครับ ปลาแชนแนลครับพี่น้องครับ ได้ปลาบึกครับพี่น้องครับ เป็นปลาบึกแม่น้ำชีครับพี่น้อง เนี่ย ตัวนี้ประมาณ 5 โลกว่า 5 โลกว่าครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูจิ้มจุ่มปลาบึกครับพี่น้อง เดี๋ยวก็สิมาลองเบิ่งว่ามันสิเป็นรสชาติแบบใดนะครับเนาะ เดี๋ยวต้องลองกันเบิ่งครับ นี่แหละครับ 5 โลกว่าครับพี่น้อง ปลาบึกแม่น้ำชีครับ เดี๋ยวพร้อมแล้ว เดี๋ยวเฮาก็ต้องไปชำแหละเขาก่อนครับ แล้วก็หั่น คิดว่าสิหั่นเป็นชิ้นบางๆ จิ้มจุ่มครับพี่น้อง เฮ็ดกับจิ้มแจ่วแซ่บๆ ครับผม พร้อมแล้วลุยเลยครับพี่น้องครับ ตอนน้ำจิ้มแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ต้มน้ำซุปครับพี่น้องครับ น้ำซุปจิ้มจุ่มปลาครับผม เรียบร้อยครับพี่น้องครับ หั่นเรียบร้อยแล้วครับ เป็นชิ้น พร้อมจิ้มจุ่มครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วเฮาไปลุยกันเลยครับ ไป เอา ลุยครับ เดี๋ยวให้ใส่เครื่องหอมครับ น้ำกำลังเดือดครับผม เดี๋ยวใส่ข่าก่อนครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดครับผม นี่ครับ ใส่ข่าก่อนครับ ข่าครับ ตะไคร้ครับ บัดทีนี้ โอ้ เครื่องหอมครับ ตะไคร้เรียบร้อยแล้ว ใบมะกรูดครับ บัดทีนี้ อันนี้ส่วนผสมพวกนี้สิซอยดับคาวให้กับปลาครับ แล้วก็พวกใส่กับใบโหระพาจักหน่อยครับพี่น้องครับ คนเลยครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเฮาก็ลุยเลยครับ บัดทีนี้ สุดยอดครับ